พี่น้องเนาะมืัอนี้เขาสืพาพี่น้องมารีวิวภาพบรรยากาศมีส่วนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสภาพมันเนะว่านี้ธรรมดาได้พี่น้องแนวพันดีเนาะเงาวพี่น้องเงาวอัลาเโอ้ใครอยากได้ก็ติดต่อมาเนาะพี่น้องเนาะ วิธีให้มันดกให้มันติดให้มารดีคือผูกนี่ผูกสินเราผิดสินโมเมนสินเขาลงแล้วได้หนิแต่ว่าสินตู้เขาลงกแหงดีเน้อนะส่วนกกตัวนี้นี่มันบอด้มาขยันนั่นเขาบอดี้ผูกสินเนาะมันซองมาก ีสนีแล้มือก็สมารีวิวกลุ่มุงสัมีสนีนพี่น้องนาะใครสนใจอยากได้แนวหรือว่าติไน้อพี่น้องนอกุ๊ที่อบนีเกุี่คน้อพน้องนเบี่พน้อมันาดก